ที่มีชีวิตทุกวันนี้มีชื่อเสียงขึ้นมาเนี่ย คุณแม่ อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ได้ยินเสียงดังตุ้มตุ้มแอวก็คือยาบรรเลงอาการ
ชุดราตรีสีทองตัวเก่งที่ใส่ขึ้นเวทีมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เคยสร้างความมั่นใจให้นางโชว์รุ่นใหญ่โจแอนบุญสูงเนิน แต่สำหรับครั้งนี้ต่างไป เพราะชุดสวยกลับทำให้คิดถึงคำพูดของคุณแม่ที่เคยบอกว่าชุดนี้เหมาะกับลูกมากที่สุด ที่ผ่านมาคุณแม่แน่งน้อยพรหมศิริรักษ์เป็นลมใต้ปีกอยู่เบื้องหลังชุดโชว์ของลูกมากว่า 30 ปีบนเส้นทางนางโชว์ช่วยสร้างสรรค์ชุดโชว์ตั้งแต่ดีไซน์ cutting ไปยันการเก็บรักษาให้ถูกวิธีเพื่อยืดอายุการใช้งาน ยิ่งชุดที่ต้องปักประดับตกแต่งก็ต้องยิ่งระวัง แต่มาในวันที่โจแอนต้องสูญเสียคุณแม่ไปจากภาวะเส้นเลือดในสมองแตกเมื่อช่วงต้นปี ก็ยังเหลือชุดสวยๆและความรักจากคุณแม่อยู่ สัมผัสได้ทุกครั้งที่สวมใส่ชุดคู่ใจ ก็รู้ว่าคุณแม่จะอยู่เคียงข้างเสมอ
ชุดวิบวับสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่เพียงส่งให้พี่โจแอนทำโชว์บนเวทีได้เลิศๆปังๆเท่านั้นค่ะ แต่แต่ละชุดเนี่ยยังมีความหมายทางจิตใจด้วย อย่างชุดนี้ค่ะ เป็นชุดที่คุณแม่ของพี่โจแอนเนี่ยออกไอเดียให้เองเลย ยังไงบ้างคะพี่โจแอน
คือนั่งดูวิดีโอ คอนเสิร์ตของแชร์นะคะ เจ้าของเพลง Believe อ่ะ แล้วแม่เขาเห็นแชร์ใส่แล้วแบบว่าอุ้ยตายแล้วมันดูโป๊มากเลยแม่ชอบเธอตัดมาใส่เหอะ <laughs>
เนี่ยแหละค่ะ พอได้ชุดที่ถูกใจจากคนที่รู้ใจนะคะ จะทำโชว์ยังไงก็สบายหายห่วงค่ะ ลองดูนะคะ
บางทีงานมันชนกันยิ่งช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยมีงานทุกวันแล้วแดนเซอร์ต้องใช้ชุดทุกวันไงฮะเขาดูแลหมดเลยจัดการทุกอย่างสคริปต์มีอะไรบ้าง พี่สามารถที่จะต้องไม่ต้องทำอะไรเลยพี่นอนนอนแล้วตื่นมาช่างแต่งหน้าแต่งให้แล้วขึ้นรถเลยแม่กับแดนเซอร์ รู้เรื่องจัดชุดหมดเลยว่า ชุดตัวร้องชุดพี่ใส่อะไรแดนเซอร์อะไรให้ match กัน
ไม่เพียงอยู่เบื้องหลังความสำเร็จในทุกโชว์ หากกำลังใจและแรง support จากคุณแม่ ยังทำให้โจแอนสามารถก้าวผ่านช่วงชีวิตที่ยากลำบากมาได้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว และโรคซึมเศร้าจนเกือบตัดสินใจจบชีวิตของตัวเอง ไปจนถึงช่วงที่ต้องเจอกับภาวะตกงานครั้งแรกในชีวิตจากสถานการณ์โควิด-19 เพราะด้วยคำสอนของคุณแม่ทำให้โจแอนไม่ยึดติดกับงานในวงการบันเทิง ตัดสินใจผันตัวไปเป็นแม่ค้า อีกบทบาทของชีวิตในวัย 58 ปี
คิดเสมอนะว่าเราเป็นอะไรก็ได้ เพียงแต่ว่าตอนแรกที่ช็อกก็เพราะว่าเฮ้ยอยู่ๆฉันตกงานเหรอเนี่ยและเรายังไม่รู้เลยว่าโอกาสจะเปิดน่ะเมื่อไหร่ตอนนั้นพี่ ซื้อคอนโดอยู่ตรงโน้นซึ่งมองเห็นหลังคาบ้านตัวเอง และพี่ตัดสินใจตอนประมาณ4 โมงเย็น จะกระโดดมงโลก แต่พี่น่ะถึงจะอยู่ตรงนู้นพี่ก็มาหาพ่อกับแม่ทุกวันนะ แล้วทีนี้ พอมองเห็น หลังคาบ้านตัวเองแล้วคิดถึงแม่ คิดถึงแม่ ว่าแม่น่ะกำลังทำอาหารให้เรา เราต้องมาทานข้าวที่บ้านทุกวันน่ะ ก็เลยตัดสินใจไม่
เมื่อชีวิตยังต้องเดินหน้าต่อ โจแอนบุญสูงเนินจึงไม่ปล่อยให้ตัวเองดำดิ่งในความโศกเศร้านานเกินไป อาศัยโอกาสช่วงที่คิวงานร้องเพลงยังไม่กลับมาแน่นเหมือนเดิม คิดไอเดียทำโชว์ใหม่ๆอยู่ตลอด เพื่อเตรียมพร้อมเดินหน้าสู่แผนชีวิตหลังเกษียณ กับการเดินสายไปแสดงรอบโลก สานต่ออาชีพนางโชว์ผู้ให้ความสุขกับทุกคน งานที่โจแอนทุ่มเททั้งชีวิตและหัวใจมามากกว่าครึ่งชีวิต วัณณิตา วิมลเกต ThaiPBS รายงาน
กิริยาน่าชมเหมาะสมในท่วงที สิ่งเหล่านี้ล้วนมีอยู่ในเธอ